ต่ายชุติมาอดีตภรรยาทิมพิธาบอกแล้วผู้ชายที่มาขอแต่งงานเป็นใคร จากกรณีที่ต่ายชุติมาทีปนาถได้ออกมาเปิดใจสั้นๆในรายการแย่งซีนปิดประตูรักรีเทิร์นทิม พิธาอย่างแน่นอนโดยต่ายก็ได้เล่าว่าปกติจะไม่ค่อยมีใครจีบถ้าจะคลิกกันก็จะอยู่ที่ความโฟลว์ ในการคุยเรื่องสเปคไม่เชิงว่ามีแต่ถ้าเจอแล้วชอบก็ใช่เลยคือจริงๆก็มีคนขอแต่งงานแล้วนะคุกเข่า สวมแหวนให้เมื่อประมาณปีที่แล้วแต่มันผิดไซส์เลยเอามาใส่ข้างขวาแทน ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกสิบหก ผู้ประกาศข่าวปิ๊กเทพกิจได้เผยคลิปสั้นๆหลังได้มีโอกาสเจอกับต่ายชุติมาจึงสอบถามเรื่องที่บอกว่ามีคนขอแต่งงานแล้ว ซึ่งต่ายย้ำว่าพูดเรื่องจริงจะพูดเล่นทำไมแต่ยืนยันชัดเจนว่าไม่ใช่คุณพิธาเป็นคนนอกวงการ